ความแตกต่างระหว่างทอง ทองขาว และทองคำขาวต่างกันยังไงรู้ไหมคะ โดยปกติร้านเพชรส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวเรือนอยู่ 3 ชนิดนี้นะคะ ก็คือทอง ตัวเรือนทอง ตัวเรือนทองขาว แล้วก็ตัวเรือนทองคำขาวนะคะ ซึ่งตัวเรือนทองก็หมายถึง Yellow Gold ซึ่งหมายถึงทองและนำไปผสมกับโลหะอื่นเป็นจำนวน K ตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนชนิดที่ 2 ทองขาวก็คือ White Gold นะคะ White Gold ก็เกิดจากการที่เราเอาทองเนี่ยไปผสมกับโลหะอื่นทำให้มีสีขาวนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวเรือนเนี่ยกลายเป็นสีขาว แล้วก็ส่งเสริมกับเพชรได้สวยมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเรือนชนิดที่ 3 ก็คือ ทองคำขาวหรือแพลตินัม ตัวเรือนนี้ก็จะเป็นแร่อีกชนิดหนึ่งไปเลย ก็คือเป็นแร่แพลตินัมนะคะ ซึ่งจะนำมาทำตัวเรือนได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งข้อดีข้อเสียแต่ละชนิดก็จะต่างกันแบบนี้นะคะ ตัวเรือนทองก็เหมาะสำหรับ setting ขึ้นกับพลอยหลาย ๆ ชนิด ที่จะทำให้สีของพลอยสวยขึ้นนะคะ อย่างเช่น อัญมณีสีแดง อัญมณีสีเขียวมาเซตกับตัวเรือนทอง แล้วจะมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ และสำหรับบางคนที่ชอบใส่ตัวเรือนเพชรที่เป็นตัวเรือนทองนะคะ ก็ว่าเพราะว่าสามารถที่จะเข้ากับผิวของเราได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนหลาย ๆ คนที่เลือกตัวเรือนทองขาวเป็นตัวเรือน setting อัญมณี ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าอัญมณีชนิดนั้นจะ match สีกับสีขาวได้ดีกว่าหรือเปล่านะคะ และสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ จะนิยมใช้ตัวเรือนทองขาวเป็นตัวเรือนแหวนหมั้นหรือแหวนแต่งงาน และก็เป็นแหวนที่ใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ เนื่องจากสามารถ match กับเสื้อผ้า และก็ใส่ในวาระโอกาสต่างๆ ได้ง่ายมากกว่าค่ะ ส่วนทองคำขาวหรือแพลตินัมเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือตัวเรือนจะแข็งแรงมากๆนะคะ เนื่องจากเป็นแร่ธาตุที่มีความแข็งสูงมากๆ เวลาเราใส่เนี่ยจะค่อนข้างมีความทนทานต่อการขูดขีดได้ดีมากนะคะ แต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถขึ้นตัวเรือนได้ละเอียดอ่อน เราอาจจะไม่สามารถทำแหวนที่ค่อนข้างจะมีดีไซน์ละเอียด เช่น มีการฉลุลายหรือมีการฝังเพชรพลอยเล็กๆ มากๆ ทำให้ดีไซน์ดูละเอียดอ่อนช้อยมากขึ้น ก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือว่าทำได้ยากนั่นเองค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือการใช้แพลตินัมหรือทองคำขาวเป็นตัวเรือนของแหวนหรืออัญมณีนั้น อาจจะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เพราะว่าแพลตินัมเนี่ยค่อนข้างมีราคาสูงมากๆ แตกต่างจากทองหรือทองขาวมากๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการใช้แพลตินัมไม่ต้องการดีไซน์มาก แล้วก็มีงบประมาณมากพอสมควรอาจจะเลือกใช้แพลตินัมเป็นตัวเรือนแหวนแต่งงานได้ค่ะ